ราชวิทยาลัยวิทยาเขตเชียงใหม่ ที่ ศูนย์เก้าเจ็ด ทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรื่องแต่งตั้งพระบัณฑิตพัฒนาราษฎรบนพื้นที่สูง บ้านผาผึ้ง เพื่อให้การเผยแผ่พระพุทธศาสนาแก่ราษฎรบนพื้นที่สูง การบริการสังคม อนุรักษ์ฟื้นฟูศิลปะวัฒนธรรม ประเพณีกลุ่มชาติพันธุ์บนพื้นที่สูง การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ภายใต้ศูนย์พระบัณฑิตพัฒนาราษฎรบนพื้นที่สูง ดำเนินการตามภารกิจและสนองงานคณะสงฆ์ หน่วยงานราชการ หน่วยงานเอกชน ที่เกี่ยวข้องเป็นไปด้วยความเรียบร้อย มีประสิทธิภาพ บรรลุตามวัตถุประสงค์และนโยบายของมหาวิทยาลัย อาศัยอำนาจตามความในมาตราที่ สามสิบ แห่งพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ จึงแต่งตั้งให้ พระบรรลบ ชุตินทโร นามสกุล พินิจลือชา เป็นพระบัณฑิตพัฒนาราษฎรบนพื้นที่สูง ประจำณที่พักสงฆ์บ้านผาผึ้ง ตำบลกองแขก อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ มีบทบาทหน้าที่หนึ่ง ปฏิบัติหน้าที่ตามภารกิจสี่ประการ ที่ศูนย์พระบัณฑิตกำหนดไว้ตามความเหมาะสม สอง ร่วมประชุมสัมมนากับเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์และร่วมประชุมวางแผน จัดกิจกรรมร่วมกับพระบัณฑิตพัฒนาราษฎรบนพื้นที่สูงในเครือข่าย สาม ประสานงานกับเจ้าหน้าที่หน่วยงานคณะสงฆ์ ราชการและเอกชนที่เกี่ยวข้อง สี่ พัฒนาที่พักสงฆ์ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้และเป็นแบบอย่างในด้านต่างๆร่วมกับชุมชน ห้า จัดกิจกรรมในวันสำคัญ ของชาติและศาสนาอย่างสม่ำเสมอ หก ออกเยี่ยมเยือนให้คำปรึกษา และสงเคราะห์ผู้ยากไร้ในชุมชนตามความเหมาะสม เจ็ด จัดทำฐานข้อมูลชุมชน บริบทชุมชนและขยายพื้นที่การปฏิบัติงานตามที่เห็นสมควร แปด รายงานผลการทำงานแต่ละโครงการหรือแต่ละครั้งให้กับสำนักงานบริหารศูนย์ เก้า งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายจากคณะกรรมการบริหารศูนย์ ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ เจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป สั่งณวันที่ สอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระครูสิริบรมธาตุพิทักษ์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ รองอธิการบดีวิทยาเขตเชียงใหม่ ปฏิบัติหน้าที่แทนอธิการบดี ครับวันนี้เราได้มาร่วมพิธีเปิดป้ายแล้วก็มี การนิมนต์พระบัณฑิตมาอยู่ประจำที่บ้านผาผึ้งอยากจะถามความรู้สึกของแม่หลวงว่ารู้สึกอย่างไรบ้าง ครับเกี่ยวกับงานวันนี้
อ๋อแม่หลวงก็รู้สึกก็ยินดีมากค่ะก็ขอบคุณทางอาจารย์อ่านโรงเรียนมมรทุกท่านแล้วก็ผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานเปิดป้ายบัณฑิตอาสาแม่หลวงก็ยินดีด้วยค่ะมีความรู้สึกก็ ที่บ้านผาผึ้งจะได้มีพระสงฆ์มา อยู่มาจำพรรษาที่วัดผาผึ้งค่ะที่ผ่านมาก็ไม่มีค่ะ แต่ต่อไปก็จะได้มีท่านอาจารย์พระลบประจำอยู่ที่วัดผาผึ้งค่ะ ก็แม่หลวงก็ยินดีมากค่ะขอบคุณท่านอาจารย์ทุกท่านค่ะ
ต้องขอขอบคุณแม่หลวง ครับที่ได้แสดงความรู้สึกต่อ ของพี่น้องชาวมจรเราขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ครับ ครับสวัสดีครับวันนี้ อยากจะถามความรู้สึกของ พ่อแม่ของสามเณรที่มีลูกได้มาบวชในวันนี้ ครับว่ามีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับ
รู้สึกผู้ชายครับ
ดีใจ
ดีใจ พูดไม่ออกเลยครับ
พูดไม่ออก
<laughs>
แล้วทางแม่แม่สามเณรเป็นไงบ้าง
รู้สึกดีใจค่ะ
ดีใจ
ค่ะ
เออนะ
ค่ะ
เออจะฝากอะไรบ้าง อ่า ท่านดีใจนะก็มีแก่แล้วว่าพูดไม่ค่อยออกแต่ดีใจอ่านะครับ <laughs> อันนี้ อ่าก็
วันนี้
ครับเนี่ย
เรา
อ่า
เรามาบวชสารทายาทนะครับ แล้วก็เปิดโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือวันนี้เราเปิด อาสม บัณฑิต แล้วก็มีสารทายาทเกิดขึ้นนะครับ เป็นเป็นรูปแรกนะครับ ในโครงการนี้ก็ถือว่าโอกาสที่สำคัญที่โครงการพระบัณฑิตพัฒนาราษฎรพื้นที่สูงของเราเนี่ยได้ก้าวเข้าสู่แล้วก็พื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นต้นแบบนะครับ ต้นบุญต้นแบบในการขยายไปนะครับ ส่วนสารทายาทนี้ก็จะไปบวชแล้วก็ศึกษาเรียน เสร็จแล้วก็จะกลับมาอยู่ในอาสมนี้นะครับอย่างนั้นแหละครับ
ครับครับครับต้องขอบคุณมากครับผมครับครับครับ